PPZ 321ขอต้อนรับสู่ร้านค้าแห่งความมืด รับสิทธิพิเศษ มากี่เปอร์เซ็นต์ครับ สูงสุดเท่าไหร่วันนี้ 90 90 90 เฮ้ย 89 ก็โอเคนะ เกือบเต็มหลอดเลยนะเนี่ย อ่ะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ร้านค้าความมืดเข้ามาแล้วนะฮะ ส่วนลดสูงสุดมัน 90% ใช่ไหมอันนี้ผมสุ่มได้ 89 ก็เกือบเต็มนะเนี่ย ราคาลดลงไปเยอะมากเลยนะครับ จาก 1,499 เพชร เหลือ 164 เพชร อันนี้เป็นแพ็คของรางวัลใหญ่สุดนะ โนบาระคุกิสกิก็เป็นตัวเอกอีกหนึ่งคนนั่นแหละเขาเป็นนักเรียนปีหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มของอิตาโดรินะครับ พลังประจำตัวก็คือวิชาคุณไสยหุ่นฟางนะ ใช้ค้อนใช้ตะปูตอกทำ damage ใส่ศัตรูบนหุ่นฟางนะครับ ในแพ็คก็มีเสื้อกระโปรงรองเท้า มีหัว และก็มีรูปโปรไฟล์นะครับ และอันนี้อะไร ตั๋วเรียวเมงซุคุนะ อันนี้ผมมีแล้วว่า แล้วก็แพ็คเสียงโนบาระเสียงญี่ปุ่นปะ
このまま払うわよ。
โคเนฮามาดะบะดะบะดะ
勝った。
คอกโทอีหยังวะ และอันนี้อะไรครับ เอ้ย ตะเบะเฉย นี่มันท่าทหารนี่หว่าทำความเคารพ ทั้งหมดจัดแถวเฮ้ <laughs> เกี่ยวอะไรกับโนบาระครับเนี่ย ส่วนข้างล่างก็เป็นของเกลือทั่วไปนะครับ วิธีเล่นก็คือต้องซื้อของให้เต็มหลอด 15 เพชรก่อนใช่ไหมงั้นเอาท่าคับนายมาก่อนนะ 65 เพชร จริงๆท่านี้อย่างเดียวก็เกินแล้วแหละ แต่ว่าต้องเอาแพ็คเสียงด้วยนะ 11 เพชร แพ็คเสียงถูกมากเลยนะ 11 เพชรเองเหรอเอาไปกดเล่น เพราะว่าฟังไม่รู้เรื่อง แล้วก็จบด้วยชุดใหญ่สุดโนบาระคุกิสกิ 164 เพชร เท่านี้ก็จะได้ของครบหมดแล้วนะฮะ ส่วนอีกหน้าหนึ่งมันเป็นท่าเต้นวิชาคำสาปตุ๊กตาฟางนะ นี่โยนหุ่นฟางแล้วก็ตอกตะปูตอกฝาโลง เป็นท่าประจำตัวของโนบาระเลยนะครับ และอันนี้แพ็คอะไรเนี่ย โอ้โห สมัยไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน มีของผู้หญิงด้วย 2 เซตเลย อ่ะ ลองดูเผื่อใครถูกใจ ส่วนอันนี้เป็นกระเป๋าคำสาปตุ๊กตาฟาง เฮ้ยสะพายแล้วน่ารักดีนะเนี่ย เป็นตุ๊กตาฟางมีตะปูตอกอยู่ด้วย มันเข้ากับธีมของโนบาระดีนะครับ ส่วนของอย่างอื่นก็ไม่มีอะไร ส่วนใหญ่จะเกลือนะ ลองดูแล้วกันเผื่อใครขาดชิ้นไหน วันนี้ผมเอานี่ก่อนเลย กระเป๋าคำสาปตุ๊กตาฟาง เหลือ 43 เพชรเอง แม่ราคากำลังดี ประมาณนี้คือโอเค ถ้าเต้นก็ 65 เพชร เฮ้ย ถูกนะเนี่ย จัดว่าราคาใช้ได้ แต่ก็ต้องลุ้นส่วนลดก่อนว่าได้ลดกันกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ โนบาระคุกิสกิ นักเรียนปีหนึ่ง แห่งโรงเรียนสายเวทโตเกียว ผู้ใช้วิชา คุณไสยหุ่นฟางอาจ้อ เป็นไงถ้าอย่างเฟี้ยวใช้ค้อนตอกตะปูลงไปบนหุ่นฟางทำ damage ใส่ศัตรูนะครับ โนบาระทั้งหมดจัดแถวเฮ้ มันเกี่ยวอะไรด้วยกับจูจุสุครับเนี่ยไอ้ท่านี้ โนบาระขอใช้วิชาขั้นสุดยอดจานโกโจเปิดมิติกลางอาณาเขตดินน้ำมัน นี่โอ้โหดินน้ำมันปั้นเป็นก้อน สรุปราคานะครับวันนี้ก็คือโดนไปทั้งหมดเนี่ยของรางวัลได้ตามนี้เลยนะโดนไป340เพชรคิดเป็นเงินจริงประมาณ100บาทเองนะครับแม่ประหยัดไปเยอะเลย นี่เป็นไงโนบาระของเราก็ตึงไม่เบาเหมือนกันนะเนี่ย ชุดน่ารักอยู่นะครับใส่แล้วแบบดูตัวเล็กๆเลยไหนกดแพ็กเสียงดิ
このまま払うわよ。
โคโนฮามาดาบะเด มาวันนี้โนบาระเจ้าแม่แห่งการใช้ค้อนจะโชว์วิชาตอกฝาโลงให้ทุกคนได้รับรู้กันเอ้ยใจเย็นเดี๋ยวก่อนหาค้อนขอหยิบปืนก่อน เก็บคุณใสก่อนแล้วก็กดซื้อค้อนเลย อัปเกรดด้วย มาเดมาเด มาเดมาเดมาเดโดดทำไม รู้จักไหมตอกฝาโลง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 นี่ตึงจัด โนบะละตอกตึงจัด มาดิเจอได้หมดอ่ะฮะรู้เรื่องไหมแกจะต้องเจอวิชาคุณสายหุ่นฟางนี่ทุบซ้ำด้วย โคตรตึงตัวนี้สายบู๊เลยนะฮะไม่ได้แบบว่าเป็นสาวแบบอ่อนแอนะ สายตึงเลยยิงต่อด้วยแถมค้อนให้มาเด นี่ขนาด nerf แล้วใช่ไหมค้อนยังแรงอยู่เลย ทุบทีนี่มีเจ็บมีจุกกันบ้าง ดอกเป็นรอยอ่ะ เอาไงอะเรา เอ๊ะ ปล่อยแมงมุมเหรอ มาเดแมงมุมอ่ะ เจอแมงป่องหน่อย เฮ้ยมีอีกตัว ทำไมมาทีจังแก๊งพวกนายนี่สามัคคีมาก นี่แน่วิ พุ่งไปถึงเฉย นี่แกจะต้องเจอวิชาใหม่โนบาระวิชาคุณใสสายสะโพกโยกย้ายโยกย้ายเอาไปเกิดเลย <laughs> ไม่รอดูเต้นจนจบเลยแม่เหมือนรีบเรา ไปโนบาระมีค้อนและพร้อมตอกพร้อมบู เฮ้ย ใครวิ่งผ่านหน้า ว่าไงล่ะไอ้ชาย นี่แน่ ไม่รู้จักค้อนประกาศสิทธิ์ซะแล้วแกไม่รู้จักใช่ไหมเจ้าแม่แห่งโรงเรียนสายเวทอ่ะ ทั้งหมดทำความเคารพครับผม ตะเบะเพื่ออะไรก่อน แล้วเมื่อกี้ใครยิง ยิงอะไร ไม่รู้เรื่องยิงกันทำไม นี่ทำความเคารพก่อน ถ้าหมดจัดแถว เฮ้ <laughs> ตะเบะเพื่ออะไร นี่มาดูตะปูกันนะ เป็น skin มิดบินที่เราได้มาจากกิจเมื่อวันก่อนนะครับ เวลาเอามาถือก็จะประมาณนี้ นี่เป็นตะปูแล้วมีใส่เวทห่อหุ้ม ใช้เคลี้ยงใส่คน เดี๋ยวรอเจอคนก่อนเคลี้ยงให้ยับ และนี่ก็คือชุดใหม่โนบาระคุกิซากิเสื้อผ้าหน้าผมก็ตามนี้เลย ส่วนด้านหลังเป็นกระเป๋าหุ่นฟางนะครับ เวลาสะพายคือเข้ากับชุดมาก คือพลังตัวนี้เขาจะเอาชิ้นส่วนศัตรูมาแปะบนหุ่นฟาง แล้วก็ใช้ค้อนตอกตะปูใส่หุ่นทำ damage ใช่ไหม
ありがとう。
อาริกาโต แพ็กเสียงญี่ปุ่นนะครับ และท่าไม้ตายท่านี้เลย หุ่นใสหุ่นฟางตอกฝาลง นี่หัวตั้มลงไปเลยนะครับ กิจกรรมนี้ผมว่ามันถูกมากเลยนะ อาจจะเป็นเพราะตอนแรกสุ่มได้ส่วนลดเยอะด้วยแหละ พอเข้ามามันก็เลยซื้อของได้ถูก ก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยสุ่มกันได้ 80-90% ทุกคนหรือเปล่านะครับ ใครลดกันเท่าไหร่คอมเมนต์บอกด้วยละกันนะ ถูกๆอย่างนี้ก็น่าสุ่มเก็บไว้ แต่ถ้าเพชรไม่พอก็อย่าลืมนะครับ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านนี้รับเติมเพชร Free Fire ให้ rate ที่เยอะกว่าเราไปเติมเองแน่นอน กดที่ลิงก์ด้านใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วตอนนี้เขามีกิจกรรม Lucky Coin อยู่ด้วยนะ เติมเกม 100 บาท ลุ้นรับ iPad Air M3 และของรางวัล Limited รวมกว่า 50,000 บาทนะครับ สามารถสมัคร Richman Shop Premium ฟรีเพื่อรับสิทธิประโยชน์มากมายได้อีกด้วยนะจ๊ะ เฮ้ย แล้วใครเข้ามายืนยิ้มอยู่ริมต้นไม้
領域展開。
เอาเฮ้ย
無料空所。
เอาได้ดิ จัดไป เอาใช่ไหมเราฮะ เรียกมาทำไม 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 เอ้ย ไม่ตาย ไม่ตายได้ไงเรา เกือบแล้ว โนบาระเกือบหลับแต่กลับมาได้ งงเลยทะลุมิติเฉย มีเหรอ อ่ะ ได้ดิ จัดไป
領域展
เลี้ยวอีกคือเทนไค หมูเลี้ยวกุโช
無料空所。
โดนแน่ไอ้น้อง นี่แน่ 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 มาดิ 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 เป็นไงล่ะ ตัวตึงถือค้อน ค้อนประจำตัวของโนบาระเลยนะครับ ที่หวดๆกันอยู่ทุกวันเนี้ย นี่ขนาด nerf แล้วนะ ยังตีดอกเป็นรอย
勝った。
คอกโถเฮ้ย ใคร อ้าว แจ็คกี้ โดนนั่นนะ <laughs> โดนวาร์ปไปสู้ รอต้อนรับ ลงมาแกโดนแน่ เรียบร้อยแจ็คกี้ เดี๋ยวแก้ให้ นี่แน่ทำอะไรฮะวาร์ปไม่รู้เรื่อง ชุบตู้เจเลย และใครมาอีก เฮ้ยไอพีก็ซื้อ แกจะต้องโดน ค้อนคุณสายปัดเป่าวิญญาณ ไม่รู้เรื่องเลยไอผีกระสือสวัสดีครับผม ข้าจะส่งเจ้าไปเกิดใหม่ในปรโลก แกจะต้องเจอกับค้อนคุณใส วิชาตุ๊กตุนตอกฝาลง ปัง เอาไม่ตุย <laughs> ตอกซะดีไม่ยอมตุย จริงๆไอ้ท่าเนี้ยมันน่าจะเป็นท่าจบเหมือนกับพวกคาตานะอะเดินเข้าไปกดตอนคนล้มอ่ะแล้วก็เอาค้อนตอกตึ้มตายไปเลยอะไรแบบนี้นะครับจะเท่มาก
アホくさ。
อ้อหกซออีหยังวะ ไปเข้าวงโนบาแจ็ค อยู่ต่อเดี๋ยวเจ็บ เฮ้ยแล้วใครมาโหน โหนอะไรเฮ้ยกลับมาก่อน โหนได้ไงผ่านหน้าผ่านตาไม่เกรงใจเลย นี่เดี๋ยวโชว์แกต้องเจอตะปูใส่เวท
このまま払うわよ。
คนฮาบดาบเด เอาไปกิน หนึ่งดอกนี่แน่อุ้ยโคตรแรง200แต่ปูเราก็แรงไม่เบาเหมือนกันนะเนี่ยวันนี้ไม่ต้องไปไหนกันแล้ววิ่งวนอยู่เนี่ยแหละบิมาพีคพีคบิมาบิมาแล้วก็พีค ไปไปมามาเฮ้ยข้างหน้ามีคน มี ตัวหนึ่ง ดันเลยอย่าไปหย่อง ดันมาดันมาแจ็คกี้เอาตัวนี้ เล่นอะไรเล่นอะไรเล่นอะไรเอ๊ะเล่นอะไร รู้เรื่องไหมรู้จักไหมค้อนอ่ะเนี่ยค้อนเคยเห็นป่ะ เคยเห็นนะเปล่าเคยเห็นค้อนไหมเคยเห็นค้อนไหมเคยเห็นไหม <laughs> ดีแน่ ตะปูใส่เวทส่งท้ายเฮ้ยและใครบะเล่นอะไรเล่นอะไร แกบังอาจ ยิงโนบาระล่างแยกอย่างนั้นเหรอ ไม่ไหวแล้วไอ้นี่มันเอาจริงถอยก่อน ถอยหาเจ๊ก่อนเจ๊ ซื้อบัตรหน่อย ไม่ใช่บัตรคอนเสิร์ตนะบัตรชุบนั่นแหละ เจ๊น่าจะมีขายออนไลน์นะจะได้ไม่ต้องวิ่งมาซื้อ ล้มทีไรนี่วิ่งไกลตลอด จัดมา ซื้อบัตรทองเลยไม่ใช่30 บาทด้วย600ปกติบัตรทองมันต้อง30 บาทนี่รักษาทุกโรคอันนี้600 บาทชุบได้อย่างเดียว เมื่อกี้แกทำอะไรไว้ แกเล่นแมลงเพลิงใช่ไหม นี่เอาไปหนึ่งลูก วิ่งเดี๋ยวรออะไรเสียงเขาเข้ามาชาร์จเอาเฮ้ยแจ็คกี้เพิ่งลงมาเอาเลยเหรอ เอาเลยเหรอเอาเลยเหรอจัดไปดิ เฮ้ย นี่มัน ไปแล้วจ้าอุ้ยติด นี่มันวิญญาณคุณใสระดับภัยพิบัติแน่นอน แกไอวิญญาณเสือ แกจะต้องเจอตะปูตอกฝาโลง อ้าวตุยเลย ตอกซะจมดินเลย ขอญาตตะเบะทำความเคารพครับผม เฮ้ย ข้างหน้าคนหนึ่งแจ็คกี้ ยืนยิ้มอยู่ริมก้อนหิน อุ้ยเล่นทั้งโฮเมอร์ทั้งแมลงไอ้นี่มัน มือสไนนี่หว่า เล่นไกลใช่ไหมได้
領域展
เลี้ยวอีกคือเทนไค มูเลียวคุโช มาข้าจะพาแกเข้ามาสู่มิติแห่งค้อนแกจะต้องเจอ บุกเกนไลท์เทียมทานแกไม่สามารถยิงข้าได้ มือสไนเจอพาวาร์ปเข้าไปประชิดนี่จบเลยนะแม่เป็นท่าที่แบบเกรียนดีจริงๆ 1-1 กลางอาณาเขตครับผม <laughs> เฮ้ยแล้วแจ็คกี้เปิดใคร เล่นด้วยดิ ขอพี่เล่นด้วยน้องอุ้ย หัวลั่น <laughs> แจ็คกี้หัวลั่น ถึงกับวูบ อากาศมันร้อนใช่ไหม คนไม่ใช่หุ่นยนต์ที่จะทนยิงทั้งวัน ซ้ายมาขวามีเลย รอวงบีบอย่างเดียว มาดูดิว่าวงจะเข้าข้างใคร
このまま払うわよ。
โคมามาดาฮาดาวาโยอีหยังวะ รอบหน้าขอแพ็กเสียงไหมไทยหน่อยได้ไหม เอาแจ็คกี้ เลย <laughs> อุ้ย แล้วเอาตายเลยเหรอ เอาใช่ไหม เอาใช่ไหม เอาใช่ไหมเอาใช่ไหม ไม่รู้เรื่องเลย ดีนะไม่ให้ดึงบ้างเอาคืนไปโอ้เดี๋ยวโอเลออนเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ปุ่มค้างเดี๋ยวก่อน โอ้ย โอ้สภาพ ปุ่มค้างวิ่งเข้าคาบ้านเลย <laughs> โอ้ มาค้างตอนจบซะงั้นชีวิตของผมเกือบจะหล่อแต่นอนต่อเหมือนเดิม